เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อยมา มาพบ กับตัวเลขของเฮาครับ มาพบกับแนวทางแนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่งให้ท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางให้นะครับผมกับการคำนวณ ของทางช่องเฮา ลงให้ สามฮานอย พิเศษเล่นตั้งแต่พิเศษ วี ไอ พี ปกติ พิเศษปกติ วี ไอ พี ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดครับต้องหยุดครับเล่นแนวทางเฮาต้องหยุดเอาไว้ก่อน ไม่สนับสนุนให้เล่นหลายฮานอยเราต้อง บอกกันไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เขามาอาจจะเข้ามาทีหลังเนาะ อาจจะเพิ่งเข้ามาหรือว่าคนที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่กะ อยากให้ติดตามรับชมกันต่อไปครับก็เป็นแนวทางให้ แนวทางนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเลือก อีกทางช่องหนึ่งตัวเลขตัวเด่นตัวหยังก็ได้ครับผม คุณก็นำไปคำนวณก็ได้เนาะ อาจจะจับคู่กับเลขที่ท่านชอบประมาณนี้ครับเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทาง ไปครับหลายๆช่องก็ได้เนาะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ อยากให้ ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับฮานอยของทั้งช่องเฮา ไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยเนาะมันอาจจะกินเงินเราไปแล้วด้วยความหวังดีและก็ปรารถนาดีนะครับผม เฮาถ้าเขาแล้วก็พอนะครับขอให้หยุดขอให้พอ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะครับผ่านเนาะขอโทษขออภัยกันด้วยครับถ้าบ่มักกันเนาะ ก็ผ่านนะครับผม เฮาก็ บ่ได้หยังอยู่แล้วบ่ได้หยังอยู่แล้วจากคุณนะครับผมเนาะแต่บ่มักกันก็ผ่านนะครับผม มีอาจจะมีคอมเมนต์ที่เข้ามาที่ฟังแล้วมันก็ ท่านผู้ชมก็เลื่อนเบิ่งก็ได้นะความรู้สึกนะครับผม มา เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับผมเมื่อวานนี้ เป็นยังไงบ้างกับตัวเลขของเรา ก็ยังเดินดีตลอดนะทั้งสายรูดและก็สายเจาะ สายเจาะจะ เดินดี กว่าสายรูดนิดหนึ่งสายรูดอาจจะสะดุดไป สายรูดเมื่อวานนี้เขาฟันธงไปที่เก้าเนาะ สายรูดเราฟันธงไปที่เก้า กับมาอยู่นะครับผม มา ฟังหวยฮานอยกันจักหน่อยเมื่อวานนี้หวยฮานอยออก สองเจ็ดห้าหลุดครับพิเศษพิเศษออกสองเจ็ดห้าล่างออกห้าห้า มันคำนวณบ่เจอกันเลยครับ เมื่อวานนี้คำนวณคนละทางกันเลยบ่เจอกันเลยครับตัวเลขนี่ ก็เป็นเพียงแนวทางครับถ้าบ่เข้าแล้วก็ตามครับ ก็ต้อง อย่าเลือกเลขที่ชอบอาจจะไม่ออกเลขที่ไม่ชอบอาจจะออกเฮาถ้าเฮาเลือกเอาเฮาก็รู้นะครับผม นะ แนวทางของทางช่องเฮาเนี่ย ปกติออก ศูนย์สี่สองบนล่างออกหกสามเข้าครับ เข้าตัวเจาะ หกสามมาอีกเหมือนเดิมครับผม เข้าตัวเจาะแต่ว่าเข้าแล้วก็หยุดครับขอร้องอ้อนวอนให้หยุดแต่สายลูดไปเข้า วี ไอ พี เนาะ สายลูดเฮากับไปพุ่นครับไปไก่ สายลูด วี ไอ พี ออกหกเก้าสี่เข้าครับเก่า เก่าสายลูดเมื่อวานนี่เก่า แต่ก็ไปไกลเหลือเกินแต่สายลูดนะ ถ้าตัวเด่นเฮาบ่เข้าให้ ล่างออกแปดสี่เนาะถ้าตัวเด่นเฮาบ่เข้า ลองเปิดใจดู วี ไอ พี ออก ลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่ง สายถ้าพูดถึงสายลูดนะถ้าไม่เข้าให้ตามรอบนั้นนะครับก็พอมีสิทธิ์อาจจะได้คืน หรือว่าให้เบิ้งเบิ้งไปก่อนก็ได้ครับรอดูว่ามันจะมาจริงอย่างที่แอดพูดไหมอย่างที่ Tomนิตพูดไหมมันจริงไหม ก็ จากหลายๆมือที่เบิ้งมาล่าออกประมาณสามทุ่มครึ่งนั่นเด้อครับผม ล่า วี ไอ พี อย่างสักอย่างหนึ่งนะ มันจะไปตลอดนั่นละ ตัวเด่นนะตัวเด่นสายลูด นี่แหละครับไผ่ล่อเบิ้งถ้าเขาบางรูดบางคือกันแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ไปหลายกว่านะ รอดูครับมาฮานอยครับวันนี้ครับผมฮานอยประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเสาร์จัดไปครับ ศูนย์ คำนวณได้ศูนย์เด้อตัวเด่น สายลูดฟันธงไปที่ศูนย์ครับศูนย์ ลูดวิ่งศูนย์ มือนี้มันได้ศูนย์ ศูนย์เนาะ มักกันบ่มือนี้ครับมักมักบ่ครับผม บ่ดูว่าจะเป็นจังไดกะรอติดตามตอนแรก วิ่งลูดศูนย์ศูนย์ตัวแดงตัวเน้นครับ ตัวเน้นตัวแดง ศูนย์สี่ ศูนย์หก มันคำนวณได้ ศูนย์หกตัวเน้นตัวแดงแต่ว่าขอขอกันหนึ่งตัวครับวันนี้ขอให้มีกันศูนย์เก้าไว้ด้วยนะครับผม ศูนย์สี่ศูนย์หก มันคำนวณได้ตัวแดงศูนย์หกอย่าลืมกันศูนย์เก้าไว้ด้วยนะครับ ตัวเดียวครับวันนี้ มันเพิ่มมา ยานมันกลับหัว มา ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ลูดศูนย์วิ่งศูนย์จัดไปครับผม กับแนวทาง อาจจะถอนหายใจเพราะว่ามันเข้ามา หลายงวดมากๆสำหรับใครที่ตามนะสำหรับคนที่ตามทางช่องนะอาจจะรู้ดีว่ามันเข้ามาตลอดแต่บางท่านอาจจะเลือก เลือกตัวเล่นอาจจะบ่ได้นะครับผมเนาะ แต่ก็หวั่นใจทุกวันครับก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกถูกมันมันแล้วก็อย่าลืมทำบุญส่งมาให้นำเด้อครับผมใส่บาตรตอนเช้ากับพ่อเนาะ แค่ใส่บาตรตอนเช้ากับพ่อที่ว่าพระมาบิณฑบาต ส่งบุญมาให้กะโอเคครับขอบคุณอนุโมทนาบุญครับผมมา ตัวเด่นครับศูนย์กับเจ็ดวันนี้คำนวณได้ศูนย์กับเจ็ดตัวเด่น เจ็ดจับคู่ครับเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก จัดไปครับผมเจ็ดศูนย์เอาไหมครับเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก จัดไปครับผม กับแนวทางตัวเด่นเฮ้ามักบอมือนี้ มักก็จัดไปครับผม ไม่การันตีว่ามันจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็จะมาคำนวณให้สำหรับ สมาชิกที่ชอบทางช่องเรานะครับผม สำหรับการรอขอบคุณที่รอคอยมา อาจจะยุ่งไปหน่อยตัวกันครับ ตัวกัน ห้าสี่ ห้าหก หกสี่ครับตัวกันครับห้าสี่ห้าหกหกสี่จัดไปครับผม คำนวณมือนี้ ผู้ใดมักสายหลุดกะตัวเดียว ถ้าผู้ใดมักสายจอกะจัดไปครับผม เป็นเพียงแนวทางนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาตรงมีทุนครับ มีทุน ตามช่อง ที่ว่า แม่นๆนะเนาะ เขามีทุนเหรียญห้าน้อยเขาก็โอเคอยู่ครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆกันแล้วกันมา จับสามตัวครับสามศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ เก้าศูนย์หก สามศูนย์หก จัดไปครับผมกับแนวทางหวยฮานอยมือนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ จากลากันไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮง เจอกันใหม่คลิปหน้า